สร้างบ้านเอง EP นี้นะครับมาต่อกันที่ติดตั้งช่องลมนะครับเพื่อนๆเป็นช่องลม 2 อันแบบนี้นะครับทำจากไม้สักนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับโดยเครื่องมือที่ผมจะใช้ในการติดตั้งวันนี้ก็นี่เลยครับเครื่องมือสามัญประจำบ้านครับสว่าน 3 ระบบ OSUKA OCHD 800 ตัวนี้เลยนะครับไปดูพร้อมกันครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะรูสำหรับยึดสกรูก่อนนะครับ ตรงนี้คือบริเวณที่ผมจะทำการติดตั้งช่องลมนะได้ทำช่องไว้แล้วนะครับวิธีติดตั้งก็ง่ายมากๆนะครับแค่เอาช่องลมนะครับมาใส่ไว้ช่องที่เราเว้นไว้แบบนี้นะครับจากนั้นก็เฉลี่ยด้านนอกกับด้านในตามต้องการเลยนะครับจากนั้นก็ใช้สว่านเจาะเข้าไปแบบนี้ จากนั้นก็นำสกรูมาใส่แล้วก็ใช้สว่านตัวเดิมนี่แหละครับซึ่งสามารถใช้งานได้3ระบบนะครับก็ปรับเป็นโหมดขันสกรู อย่าเพิ่งขันจนสุดนะครับเพื่อนๆเว้นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเฉลี่ยให้เท่ากันนะครับแล้วค่อยยึดให้แน่นสว่านตัวเดิมครับ เปลี่ยนดอกเป็นดอกเจาะปรับเป็นโหมดเจาะ เรียบร้อยนะครับ1ช่องอีกช่องหนึ่งก็ทำขั้นตอนลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆกับการติดตั้งช่องลมอันนี้ก็คือข้อดีของการที่เรามีสว่านติดบ้านไว้ใช้งานสักตัวหนึ่งนะครับเพราะงานเล็กๆน้อยๆนะครับเรียกช่างช่างก็ไม่ค่อยจะมานะครับสว่านไร้สาย3ระบบ OSUKA OCHD800 ตัวนี้นะครับตอบโจทย์พ่อบ้านแม่บ้านสายช่างสาย DIY มากๆเลยนะครับหากใครสนใจอยากจะหาไว้ติดบ้านสักตัวพิกัดอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ